สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับช่องตัวเองลำเพลิน Official นะคะ จะเต้ยลาแล้วนะคะลำลาแล้ว นี่วันนี้นะคะ ส่งหวานคานอ่อนค่ะ จากคุณแม่ละไม้ คุณแม่บอกว่าคุณแม่ตั้งใจเก็บเงินให้เลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมตัวไปเต้ยลาแล้วนะคะ
เตยล่ากัน
สวดสวดลำก่อนยาวๆ หญิงกุสุมา เสียงแคนจากออกจากนคร
ไก่ขัน
เอาบัตรที่นี่
อุ้ย คือเป็น ทำแม่งทำแม่งเป็นคนทิ้งลูกอ่ะแม่ อันผู้เนี่ยพ่อผู้ใหญ่คะ ยาดาอันใส่หัวกระจอยกายข้าวจ้ะ
โอ้ย บ่มีดอกบ่มีดอก
<laughs> บอก บอก
เออแข่งกันคือเก่า
<laughs>
หอมแดงกับหอมแดงคือเก่า ครับอีกหนึ่งศิลปินครับลูกหลาน
จะม่วงเหรอวะลูก
แปดสิหกโมงเดียวนี่
ของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ครับผมสามโมงเช้าครับค่ายเพลง
เอฟซีแฟนคลับแฟนหมอรำตรงนี้
สาวน้อยลำเพลินอินดี้นะครับเพลงใหม่ล่าสุดอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับคุณบ่าวคนแรกครับฝากกดไลค์กดแชร์นำ
งาน วันนี้ส่งงานอีกแล้วส่งงานลูกเป็ดหมานหมานปังปังมาลัยได้เหมือนนี่ ว่าท่านเห็นสมหนาเขียนมือเขียนอันนี้อยู่
ครับผมเออยังไงก็ถือว่าเป็นศิลปินของเมืองศรีสะเกษเนาะ
สามโมงเช้า
หมานหมานขอบคุณคุณแม่
นาฬิกา
ค่ะ
มาลัยรักจากแม่ละไม้ตัวนี้ว้า
คุณแม่ละไม้
เอาคิดว่าต่อจากนี้มอบไปยังอาจารย์นักดนตรี
ว ปัดปัดปัดมาไล่พวกไงอีกแล้วมือพี่น้องลูกแฝดเต้าแฝด
ครับผม งานก่อนล่ำมา
แอนตะไล
บัตรที่นี่เตยกัน
มาอีกแล้ว
เมื่อคืนนั้น
ยาวๆพี่น้องยับเขามาทอดเขามา
มาอีกแล้ว
คุณแม่
กันใกล้ๆ
ที่แรกนั้นคุณแม่โอนเงินมาให้สองพัน
หืม
คุณแม่ก็คุณแม่ที่แรกคุณแม่โอนเงินมาให้สองพัน
อ่า
หนูก็เลยทักไปขอบคุณเพิ่น
อ่า
บัดนี้เพิ่นก็เลยโอนมาอีก
เออ
เพิ่นก็เลยบอกว่าแม่ตั้งใจว่าจะให้ปิดวงแต่ว่าแม่อดบ่ได้เลาว่าจั่งซี้
ว้าย
เลาเก็บเงินให้หนูเลยเดะแม่ หนูก็เลยว่า อุ๊ย คุณแม่โอนมาหยัง หนูเกรงใจ หนูว่าจั่งซี้
รักเด้อจากคุณแม่นะคะขอบคุณที่หักแพงน้องแฝดเด้อคุณแม่ละไม้เนี่ยพวงบางใหญ่เด้อเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยสองบาทบ่นี่
คนละบาทค่ะ
ฮะ
คนละบาท
คนละบาทอู้สวยสวย
ค่ะ
อ่าคุณแม่ละไม้นะคะนี่
แม่นค่ะ
ปัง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 ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณแม่ละไม้
ค่ะ ช่วงหนึ่งคุณแม่เลาหายไป เลาบ่ หนูก็เลยถามเลาว่าเป็นหยัง เลาก็ว่าเลาบ่สำบาย
อ่า
ค่ะ เลาไปหาหมอ
<laughs> เสียงตั้งหาก
ไก่ก็ขันเดะแม่ มื้อนี้ไก่ขันหลายเทื่อ <laughs> นางเอกเขาก็สิบ่แล้วง่าย
จุกแล้วเหรอจุก
นางเอกเขาบ่แล้วง่ายดอกแม่
ไม่ใช่จุกกันแล้วไม่ใช่จุก
เอ๊ะ
มันนี่เตยล่าอะไรเขาสิไปบ้านอันนั้นนะคะ พี่น้องเหมือนอำเภอเมืองนะคะ บ้านอันอย่างถึงบ่
บ้าน บ้านบก
เออบ้านบกอัน
โพนคา
อันบกโพนคา นี่ บ้านบกโพนคาเนี่ยเหมือนเราไปมาแล้วรอบหนึ่งเหมือนกันใช่ไหม
แม่ตำบลโพนคานี่เราไปหลายเทื่อแล้ว
ตำบลโพนคาเข้าไปหลายเทื่อแล้วแต่ว่าบ้านบกนี่บ่ฮู้ว่าไปหรือบ่ไปนะคะ แต่ว่าโพตำบลตำบลโพนคาเนี่ยไปหลายเทื่อแล้วอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ ค่ะ
บ้านโพนคานะคะวันนี้
แม่วันนี้สิมีแนวบังกกขาใหญ่กกขาน้อย
โอ้ ยพี่น้องบ้านก็ขายใหญ่พอนะ มาบังรู้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าไปแม่ เอฟ ซี มันจะฟังขาใหญ่ ซ่อนเนาะ พระเอกแล้วง่ายบ่เนาะเป็นไหนเนาะพระเอกเฮา
พระเอกกับนางเอกเขาซ้ำกัน
บ่แม่นซ้ำกันบ่แม่นหยังเด้ เขาเฝ้าเฮ็ด
แม่นแน่
อยู่ละอยู่ละยากอยู่ ยั่วง่ายยั่วง่ายอยู่ เรียกจะหันลาวแล้วง่ายดอก เกือบก็ใส่ดอกประมาณครึ่งชั่วโมง
หนูซุบวืบเข้าไปหนูก็พร้อมไปเลย
เนี่ยบอกแม่ใส่เกือบมาสนิทกิ๊กได้ไหม ใส่เกือบมาสนิทกิ๊กได้ไหมเนี่ย
เกิบเจ้าหญิง
เออ แม่ร้องเพลงที่สาม แม่เราเพลงที่สามบอกนี่แม่ท่านในเบิ่งสกิปเพลงหยังนี่ ฉันเพลงเก่าอันนี้อยู่วันเช่าอยู่วันเช่า
เอ้าแม่แก้มล่ะ
พี่แกมร้องเพลงสองแม่เตรียมร้องเพลงแรกไง เอาขอ
อ๋อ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 
ขอกีตาร์ เพลงเก่าอยู่วันเช่า
เชิญค่ะ
เชิญค่ะเขาบอกแล้วเชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ เอ้ย
นี่ค่ะต้องขอบคุณพี่ฮอตดี้ด้วยนะคะพี่ฮอตดี้ให้แลกเงินนะคะ สาธุ ขอบคุณพี่ฮอตดี้ด้วยนะคะที่ให้แลกเงินนะคะ มัน
จากเพชรกุสุมา ฝั่งลงโซ่ตอดงานตอนรับที ศิลปินนางเอกสาวเสียง
สาธุ
สกาวเดือน
งามบองามบอ ง่ามกูมูนี่แหละมันว่าง่วงงาม ดีใจด้วยครับ ใจด้วยนะครับ ปังปัง เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มาแล้ว มันมาตล
สาธุ มาอะไรฮักจากแม่ละไม้นะคะ หันมาหนึ่งสองหนึ่งสองสามยินดีด้วยนะคะ น้ำว่ายื้อดีใจด้วยนะคะ ไปว่ายื้อดีบ่ แต่ในวันนี้อาจบ่มีน้องใน มาเร็วๆมาเร็วๆ วันนี้นะคือว่ายื้อว่ะ นอนนอนความหนาหนังสือเลยนะ สมือนอนงุ่มเมาติ ตัวใช้ล่องมือดีตัวล่องมือดี เจ้าห่วงแท้ เตล่าแล้วแล้วพี่น้อง
ก็ได้มาไล่สวยๆแกมาไล่จากแม่ละไมนะคะ
ใช่ล่ะ
สีแดงแดงนี่
ขอบต้องขอบคุณพี่ฮอดดีเดี๋ยวนี้เราให้กู้เงินมาเฮ็ดมาไล่แล้วก็จะเอาไปคืนเล่าได้ค่ะบัดนี้
ธนาคารพอดีวันนี้ให้กู้เงินมาทำอะไร
มัน ว่าพวงมาลัยแม่นตั้งใจเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่ตั้งใจให้บ่คือกันแม่นบ่กับหน้ากับหลังกันบ่
มอค่ะแล้วบอกว่าอันนี้เขาเฮ็ดผิด
โอ้ ย คู่แนมอยู่คู่แนมขึ้นได้ไปเบิ่งอยู่เอามาลัยแม่นเฮ็ดบ่แม่นฟ้าวแม่นตั้งใจแบบนี้ว่ะ
อันหลังกับอันน่ะ
ผู้ผู้หนึงหันหน้าผู้หนึงหันหลังแหม
ที่จริงมันต้องอยู่ฝั่ง ที่จริงมันต้องอยู่ฝั่งนี้นะคะเพื่อนนะ
แม่นเออนั่นล่ะมันต้องแม่นจังซี่มันต้องแม่นเนี่ยซั่นดิ
อ๋อ
แนมอยู่
นี่แหละมันจังบัน
เขาเรียก
จังมาคือไผ
บางทีเราเปลี่ยนข้างมันก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องจำเจอยู่กับ
ศิลปะเนาะพี่เป้าเนาะ
สิ่งเดียว ศิลปะไม่มีอะไรถูกอะไรผิด แล้วก็เงินมันก็ไม่มีอะไรถูกอะไรผิด หรือสิกลับหน้าหรือสิหันหลังมัน
เลิศ
ว่า
ก็มีค่าซ้ำร้อยหนึ่ง
ที่สำคัญนี่คือใส่หนีได้ตามกฎหมายคือเก่า
สิ่งสำคัญกับยืมเลยคือเก่าเนี่ยนะ
นี่ นี่ละมองเมื่อยมองใส่หนีนี่ละมันเมื่อยบอกว่าเขามาใส่หนีนี่ละ
เอามายืมเลยคือเก่าเนี่ย
อีหลี แม่
ได้มานี่บ่ได้ใส่ก็มีหมองกินหมองเมียนมาแม่
ยืมมาได้ยืมมาได้ยืมตั้งมาเพื่อนยืมตั้งพันของแม่
อีหลี
เขาเรียกว่ากันหามาบ่ได้ใส่มันก็ต้องบ่มีเงินบ่มีค่า
แม่นค่ะ อันว่าท่านพ่อเพิ่นยืมอยู่ในค่ะนี่
เอ
ว่าท่านพ่อแม่ยืมแม่แม่ยืมไปว่าท่านพ่ออยู่หมดคืน
อย่ำ
ไปรับมาใส่เด้อ
ย่ำในสิได้ยืมเนาะพี่เหลาย่ำในเขาจะได้มีโอกาสได้ยืมพื้นที่
ยามใดสิได้มีแบบนี้มากกว่า
แม่ว่ายืม แม่ว่ายืมแสนหนึ่ง
ดีใจนะไม่เต้าไอ้เต้าเสียพี่น้องหมานมึง
หนูมีอยู่หมื่นเดียวหนูสิไปกู้ไผกู้ใหม่แม่ยืม
กษัตริย์บอกเธอติดเราอยู่เดี๋ยวเราเรายืมเท่าไหร่
ยืมแสนหนึ่ง
ตัวนี้มีสองแสนแสดงว่าติดหนี้เราแปดหมื่นจบ
ค่ะ
เอายุบยากับเป็นนี่แปดหมื่นพี่
อยู่ว่า
เอากระติดหนี้ก็เพิ่นยืมแสนหนึ่งแหมมีอยู่สองหมื่นให้เพิ่น
รู้สึกว่าได้ไปขายหน้าไม่ใหญ่บ่วันนี้
เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้
ติดหนี้นี่คือจะเป็นหนี้
ยุบยากับยุบยากับเป็นหนี้เป็นหนี้แปดหมื่นแล้วพี่น้องบัดที่นี่
มาล่ำข้าวเดี๋ยวเป็นหนี้แปดหมื่นเป็นหนี้แม่ซ้ำนะ
อ่า
เบิ่งเบิ่งหน้ากับ
ได้
บ่แม่น
ห้องน้องมือต้องรีบหา
อะ
บ่แม่นธรรมบ่แม่น
มาให้
ข่อยว่าแล้ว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 บ่มือได้กับวันหนึ่งเด้อ
ธรรมดาตัวนี้
ข่อยมีร่างสังหรณ์ข่อยอยู่ สังหรณ์ว่าเอานางเอกสาวสองคนนี่ต้องได้มาไล่หลักหมื่น
เออ ไอ้เต้าหันมาทางพี่ไอ้เต้า
แม่ละไม้ ได้ตัวเนาะ
เออเพราะว่ามัน มัน
เพราะว่าพอได้เงินอยู่ได้
ทีมแดนเออ
แต่มาไล่ล่ะเขาก็ส่ง
มันหันใส่ทีมแดน
พอได้หนูแม่
ได้ให้หนูได้ลูกได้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 
ได้หนูแม่
มันมาไล่ล่ะเนี่ยบอกพี่เลยพี่เฮ็ดให้เลย
ได้
ไหวพรเตะไหวพร
ได้
ไหวพรให้ลูกไอ้เต้าไป
ถามถามพ่อแม่เมื่อใด
มาไล่ล้านปุ๊บสิถือเงินแลนไปหาพี่เป้าเลย
แม่โอ๊ยไปหาบ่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 อดพ่อให้มันดอก
จับจับจับนี่ให้ครู่แม่แป๊บหนึ่งเดี๋ยว
มันจะไปหาพี่เป้าแม่
ก่อนอื่นหาแปดหมื่นมาให้แม่ก่อนเด้อ
ครู่เสียน จับไม้จับมือไม้
เอาต้องการแปดหมื่นไปทำไมอ่ะ
ข้างแม่ปีอยู่แปดหมื่น
โอ้โอ้
แม่ปียืมแสนหนึ่งกันเนาะ
อ่า
ตอนนี้มีอยู่สองหมื่นล่ะ
อ่า
แสดงว่าติดมันติดหนี้แม่ปีติดแปดหมื่น
โอ
เอาที่หลายกล่องเลย
้ โอเคครับ
อันนี้ของบอม
แม่น
โอ้ขาอ่อนลงกระหม่อม
แบม อันนี้มันคือเป็นไรตังวะ
อันไหน
มันเป็นไรตัง
อย่ามาต่อค่ะ
แต่กันยังรัก
ประเมียนตัวนี่เม
ไปยังมันไปกลับกล่องเลยอยู่
แต่การรักษาทรง
ก็จับไว้ให้อยู่
แต่การรักษาทรงได้อยู่
เอาไหมบ่
เดี๋ยวไปกลับกล่องได้มันไป
สุดยอดสุดยอดสุด
ก็แล้วล่ะค่ะ
ฮะ
ยอด
ขอบคุณค่ะหนูถ่ายไว้หลายนาทีแล้ว
ยอดเลยอ่า
กลับกล่องเลยอยู่
ขอบคุณค่ะ
อ่ายังไงก็ขอแสดงความดีใจกับสองนางเอกสาวคุณ
สาธุค่ะ
ตลอดไป
แหละบอมแบมคุณลัทธิดาเพชรบ้านแพง
สาวก็ได้
ค่ะ
เฮงปังคือเก่า
สุดยอดมากเลยนะครับ
ขอบคุณแม่ละไม้ค่ะ
ปังปังปัง
แม่ละไม้จากใส่ลูก
คุณแม่ละไม้นะ
ครับ
คุณแม่ละไม้ค่ะ
ขอบคุณแม่ละไม้เด้อที่หักแพงเบิ่งแย่งไอ้เต้าเสีย
จาก โอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับ
แม่ละไม้เยอรมันครับเรา
ได้สานฝัน
แม่ละไม้ครับผมขอบคุณที่ฮักแพงกีฬา
จากตูเราก็ว่าจากตูแล้ว
สองโตค่ะ
เอาสองโต้คือเก่าเขาไม่ทันได้ทับอยู่ติ
สองตัว
บอยอีกตัวหนึ่งเขาเอาไปแล้ว
เอา
โอ้ยผู้ใดเอาไป
ก็เอาไปไปดิ
บ่รู้ว่าไผเอาไป
โอ้ย
เอา
หนูให้น้ำงัวอยู่สามมือนี่ละคือ
จะได้เป็นน้ำหาลูกตัวนี้ จะได้เป็นน้ำหางัวตัวนี้
สิได้ไปนำหา
งัวเสียตัวหนึ่งพี่น้อง
หัวเสีย
ใช่ม่อนหนูเสียแล้ว
งัวเสียพี่น้องเอ้ยแบบที่นี่
มื้อนี้นะครับเจอกัน
ยอด ยอด
เจอกันกองถ่าย เอ็ม วี ผู้อ่าของบอของบอสโจนะครับ
เอาบ่
เพลงอย่างเพลงอย่างพี่
ใช่ เพลงเอียงก่อน
นาน
เพลงอย่างแล้ว cover เพลงอย่างฮื้อมือ
ค่ะ
เช้านี้เช้านี้หรือว่าเมื่อไหร่ผู้หญิงวันนี้เปล่าเช้านี้เปล่า
ของ เช้านี้เก้าโมงเช้า
เช้านี้อีหลาเออ
ผลงานเพลงผู้บ่าวคนแรก
อีหลา
ค่ะ
เฝ้าพี่น้องทาตั้งหน้าตั้งตารอเก้าโมงเช้าเตรียมชมเตรียมแชร์ซอยกันดา
กดดันมากเลย ค่ะ
ช่วงเที่ยงนี่นะครับมีถ่าย เอ็ม วี บอสโจนะครับเพลง หัวใจคิดฮอด เพลงหัวใจคิดฮอดมื้อนี้ครับ ตอนเที่ยง
อ๋อ เพลงพี่เพลงพี่แม่นบ่
ใช่ ชมบรรยากาศนะครับโดย
ไงพี่แดงไอพี่แดง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่างเปา
จิตรกรแต่ว่าบอสโจ cover
Official เพื่อที่ไปจัด
อุ๊ย
ไปอยากไปอายุพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
หัวใจคิดฮอด เอ็ม วี คนที่เล่นคืออุ๋งอิงครับ
ข่อยบ่ได้นอนเนาะข่อยนอนบ่เพียงพอข่อยอยากไปอยู่
ค่ะพี่น้อง หนูก็ ขอบคุณคุณแม่ละไม้นะคะ
อ่าปล่อยเพลงของใครนะ
น้ำมันเพื่อนคาบ้านยังเกาะบ้านบก
วันนี้ของอุ๋งอิงครับผู้บ่าวคนแรกเก้าโมงเช้า
บ่มีหยังสิตอบแทนแม่นอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ
เอาแบบตีหนึ่งมาแรกเลยพี่น้อง
ขอบคุณจากใจจริง
ดันซอยกันเนี่ย
ๆเลยนะคะแล้วก็
บอลโจถักมาว่าเพลง
โอ้ยมาแล้วครับ
มื้อนี้มีถ่าย เอ็ม วี หัวใจคิดฮอดนะคะฝากไปติดตามรับชมรับฟังนำในเด้อค่ะเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทายไอ้อันนักร้องดัง ตอนณตอนนี้ได้ไหมคุณนักร้องดังนี่
อ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดี
ทั่วโลกเนี่ย